เอ่อสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Ib ให้ดูกันนะฮะ ผมเคลียร์ไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่ผมจะมาเล่นให้ดูแบบฉับไวเรียบร้อยจบเลยนะฮะ ไม่รู้กี่ part ครับ เริ่มเกมฮะ เออเราก็จะรอสักครู่หนึ่งนะฮะ มันจะเป็นจอดำๆ จะขึ้นอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ มันจะพูด อืม แล้วก็อะไรไม่รู้ว่าผมอ่านไม่ออก ไม่เก่งอังกฤษนะฮะ โอ้ย แต่รู้สึกว่าเกมเนี่ย มันจะจบหลายแบบมากเลยฮะ ทั้งจบแบบ happy กับ bad เนี่ย โอ้โห สุดยอด แต่ละฉาก เดี๋ยวจบกับอีแมรี่มั่ง เดี๋ยวจบ จบกับคุณแกรี่แบบจำกันไม่ได้ด้วย โอ้โห เกมนี้สุดยอด ฉะนั้นทุกๆครั้งที่คุณเล่นเกมนี้คุณต้องเลือกให้ดีทุกๆคำตอบนะ โอเค ผมจะพยายามจบแบบ Good Ending นะ นี่คือแกรี่ พระเอกของเกมนี้ นี่เลยพระเอก นี่ตัวเราฮะ นี่ อืม สาวน้อยในมาดผู้ดีครับ โอเค ไอเทมเรามีผ้าเช็ดหน้า โอเค แล้วที่เราต้องทำต่อไปก็คือเดินลงมาสุด แล้วเลี้ยวขวา แล้วเจอกับไอ้รูปวาดนะฮะ แล้วกดเข้าไปอ่าน นั่นอะไรเนี่ย แล้วก็ไฟดับ แล้วไฟติดนะ เพราะว่าพิพิธภัณฑ์ลืมลืมจ่ายค่าไฟฮะ โอเค ทีนี้เราจะเห็นว่าคนแม่งหายไปหมดทั้งพิพิธภัณฑ์แล้วนะฮะ โอเค ลงไปครับ จะเห็นว่าไฟดับครับ ไม่มีใครเลยนะ ส่วนจุด save ก็นี่เลย สมุด save โอเค แล้วถ้าคุณมาตรงนี้แล้วคุณกดดูกระจก มันจะมีน้ำเฮลซ์บลูบอยไหลออกมานะ ดูนี่ แสดงว่ามีคนกินนะ อืม โอเค ทีนี้คุณกลับขึ้นไปด้านบนนะ จะเห็นว่าจะมีเหี้ยเดินผ่านนะ คุณกดไปดูที่หน้าต่าง มันจะมาเคาะกระจก นี่ เป็นไงล่ะ อันนี้กลับไปที่รูปเดิมฮะ ด้วยความรวดเร็ว กลับมาตรงนี้ คุณจะเห็นว่ามีหมึก คุณจะมีไอเทมผ้าเช็ดหน้าครับ แล้วให้คุณเดินมา กด มันจะทำการเช็ด แล้วมันก็จะมีอะไร อ่านไม่ออกนะ กูไม่เก่งอังกฤษ โอเค ทีนี้ที่คุณต้องทำคือ คุณต้องเดินลงไปด้านล่างครับ อืม อืม แอปเปิ้ล แอล ไม่ได้ โอเค ทีนี้คุณก็คือเดินลงมาด้านล่าง ล่างบันไดฮะ ลงมาแล้ว คุณจะเจอน้ำเฮลซ์บลูบอย สมุด save โอเค คุณก็เดินไปทางนี้ คุณจะเจอกับ ไอ้ ไอ้นี่ฮะ มันบอกให้เราลงมา โอเค เราลงมาแล้ว เป็นอย่างนี้ ถ้าเราเราต้องไปทางนี้ก่อนนะ เพื่อไปเก็บ ชีวิตของเรา ที่เป็นกุหลาบแดงอืมสีแดงฮะโอเค จะให้เราเลือกไม่เอากับเอาฮะ เลือกเอาครับเราจะได้กุหลาบมาแล้วเราก็พากันไปเข้าไปในห้องเราจะเจอกับ เอ่อ อะไรสักอย่างนะเราก็เก็บกุญแจไปอื้อ แล้วก็ อืมอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกแล้วก็ไปเรื่อยๆทีนี้คือ อ่ะ บันไดหาย เดินไปทางซ้ายยาวเลยฮะ จะเห็นว่านี่มีตู้โต๊ะ save save มากแล้วคุณจะใช้กุญแจที่คุณเก็บมาเมื่อกี้แล้วนะ ไปโอเค เดี๋ยวคุณก็อ่าน โอเคตรงนี้ผมแนะนำอย่าจะเดินข้างให้คุณเดินตรงกลางเพราะมันจะมีเห็นไหมฮะว่ามันจะไปอย่างนี้เรื่อยๆโอ้โห โอเค save ประตูมันเข้าไม่ได้ฮะให้คุณ เก็บรูป โอเคคุณได้รูปมาแล้ว ประตูจะเปิดไม่ได้เพราะแม่งแม่งประตูแม่งล็อกครับอืมแม่งล็อก โอเคคุณมาทางขวา คุณจะเห็นว่า จะมีรูปเดี๋ยวไปสนใจอ้าว กูกดอะไรเนี่ย ช่างมันฮะคุณเข้ามาในห้องนี้ มันจะมีทางไปไม่ได้ฮะให้มึงกดที่จะใช้ภาพวาดอย่างนี้อ้าว ตายเลยสัส เออมา คุณจะเห็นมันมีภาพกับกุญแจแล้วก็อีนี่ฮะ คุณต้องทำก็คือเก็บกุญแจฮะ แล้วอีนี่แม่งก็จะเออ มันเดินมาแล้วมึงก็วิ่งหนีเข้าห้อง วิ่งแล้วแม่งก็มาไม่ได้แหละ โอเค ออกมาแล้วคุณก็ เดิน ไปเจอกับ คนขอจับมือเออ เดินตรงกลางฮะ โอเค save เข้าไปในห้องใช้กุญแจที่เราเก็บมา จะเห็นว่านี่คือหัวปลาฮะ ให้เรามาทางนี้ก่อน แล้วก็จะเจอไอ้ไอ้ไอ้นี่นะฮะอืม โอเค ผมแนะนำเลยฮะเขามาเราเขาจะให้เราหา หาเขาให้เจอนะฮะ คือ ผมจะบอกเลยถ้าคุณเปิดอันนี้คุณจะเจอผู้หญิงอยู่ฮะแล้วมันจะตบมึงเพราะว่ามันทำอะไรสักอย่างอยู่ ถ้าคุณเปิดอันนี้มันจะเป็นมือแปะหน้าซึ่งกูไม่เปิด อันนี้คุณจะเจอครับนี่เลย เก่งอ่านนะแล้วคุณก็เดินขึ้นมา จะเจอหัวปลาให้คุณเก็บหัวปลาไปก่อนแล้วเราก็ไปอีกห้องหนึ่งนะ อืม โอเค โอเคทีนี้อีกห้องเนี้ย มันจะไม่มีอะไรฮะโอเคเติมพลังดอกกุหลาบก่อนแล้วนี่มันก็ออกมา โอเคเฮ้ย มึงมาโอ้โหแม่งมาจริงๆด้วยฮะอะไรเนี่ย โอเคคุณก็รอแม่ง ตาย คุณเก็บหางปลาออกมา อืมดูสมองแม่งเป็นหางปลา ไม่ได้ เราดูไม่ได้ เราก็เดินไปทางนี้ เมื่อเราได้หัวปลาหางปลาแล้ว คุณก็มาตรงนี้ แล้วแมวแม่งก็จะเป็นไรไม่รู้ฮะ โอ้โห แม่ โอเค คุณจะเจอกับไอ้นี่ แม่งจะพ่นแฟบใส่มึงนะอย่างนี้ โอเค ซึ่งผมจะเล่นบอกคำตอบไปเลยนะ เพราะว่าผมเล่นมาแล้ว โอเค เห็นอะไรไม่รู้ ไม่ต้องสนใจฮะ เฮ้ย เฮ้ย กูลืม โอเคฮะ สิ่งที่คุณต้องทำฮะ เดินมาเลยฮะ เออ ไม่ต้องอะไร นี่คุณจะเห็นดอตกลงมาเลขสิบแปดใช่ไหมฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ผมคิดมาแล้วฮะ คำตอบคือหนึ่งร้อยสิบหกครับ หนึ่งร้อยหกสิบหกครับ แม่งเกรียนเลยฮะ โอเคฮะ ผมรู้คำตอบแล้ว ผมเล่นแล้ว คุณมาเก็บแอปเปิล เดินลงมา แล้วคุณก็เดินยาวเลยฮะ โอเค โอ้โห เสียวอะ แล้วก็คือคุณจะเจอกับ เอ่อ ปาก คุณต้องให้แอปเปิลมันนะ ไม่งั้นมันจะกินเรา นะ Give the apple โอเค ให้แอปเปิลไป นี่ มันจะแดกแอปเปิล โอเค เอ่อ ช่างมันนะ มันจะให้เราเข้าไปในปาก เออ ตรงนี้อย่าตกใจนะ มัน มันจะเป็นกลลวงฮะ คือพอเรามาเรื่อยๆเนี่ย มันเหมือนแค่ภาพวาด แต่พอเรามาถึงตรงนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ เออ ว่ามันดึงขึ้นดึงลงนะ โอเค ลงนะ โอเค เราก็มาถึงอีกห้องหนึ่งกันแล้ว อุ๊ อะไรวะเนี่ย โอเค ถึงตรงนี้ เซฟครับ โอเคครับ ผมก็แค่นี้ก่อนละกันนะ